เค้กก็ฟรี
เออเออสุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
เออแต่ว่านะของขวัญเนี่ยฉันเกรงใจจังเลยของขวัญนะของขวัญเกรงใจจังเลย
เกมใจแอนร้องเพลง เกมใจแอนร้องเพลงใจแอนหรือโกดะทาเคชิเสียงภาคสุกิแซ่จ๋าเพื่อนจอมเกเรที่สุดในกลุ่มของโนบิตะ
ว่าฉันไม่ใช่ว่าลืมหรืออะไรแล้วนะ
แต่เรื่อง น่ากลัวที่สุดของใจแอนก็คือการร้องเพลงนี่แหละใจแอนรักการร้องเพลงแต่ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเสียงของเขาทำให้เพื่อนๆทรมานกันมากแค่ไหน
ครับ งั้นเหรองั้นไว้รอดูทีหลังกันแล้วกันนะเอาไว้ก่อนตอนนั้นแล้วกันฉันเกรงใจนะของขวัญเนี่ยแต่อย่าลืมให้นะไม่งั้นตาย
โดเรมอนต้องยื่นมือเข้ามาช่วยโนบิตะและเพื่อนๆทุกคนด้วยการใช้ของวิเศษใช้มากับเก็บตัวโน้ตที่ออกจากมาจากตัวใจแอนให้หมดทำไมไม่น่ารักเลย
โอ้แต่ว่าเค้กวันเกิดของ เลยถ้าจะน่ากินนะ
ใจแอนร้องเพลงไม่เก่งใจแอนไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บางมะส้มเปียก
ขอระบบในเตียงแล้วก็หม่ำ หม่ำ อ๋อแบ่งแล้วก็หม่ำใส่ปากไม่ต้องให้คนอื่นหรอกครับเพราะเค้กวันเกิดของเราคนอื่นไม่ต้องกินนะที่เราในวันเกิดเราคนอื่นกินได้ยังไงโอ้อร่อยจริงๆเลยนะ
นี่ เสียงพูดของโมย่า โมย่าควายหน้าอกใส่นาฬิกาข้อมือโมย่าหน้าตัวเล็ก
จะไปปาร์ตี้ได้สุดๆเลยนะเนี่ย อ๋อ
แม่หน้าตาจะเหมือนกับอะไรคะ โมย่าหน้าตาเหมือนกับฟรุตตี้องุ่นตานาเปียกเลยค่ะอย่างนี้ค่ะ
งั้นฉันจะขับกล่อมให้สนุกยิ่งขึ้นในการร้องเพลงให้ฟังแล้วกันนะครับทุกท่าน
สาน่าบางแมน นั่นมันหมีฮู
โอ้
เดี๋ยวอากาศปังแมน
Happy birthday to you
ทายอะไร ซีซีกับที่ว่าอยากเป็นพิงกี้กับที่หนึ่งของแกอีไอคิโตสีส้มค่ะหรือ
Happy birthday
เบสคินีอิลาซิดาเรล่าเบผู้ชายพิงกี้
to ใจ
ใจแอนไม่เก่ง ไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บาร์มาส้มเปียก
อยาก ว่าช้างน่ารัก
ใจแอนร้องเพลงไม่เก่ง
ตบมือตบมือ
ใจแอนพูดแล้วไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดนทาเคชิแม่ของใจแอนจะตีเอา
เหมือนฉันรบกวนทุกคนหรือเปล่าเนี่ยเกรงใจจังเลยนะเนี่ย
อ๋อ ไม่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 ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนะ
เออฉันสนุกมากเลยนะ
ใช่ใช่สนุกสุดขีด
ฉันรู้นะที่จริงพวกพี่ทุกคนนะไม่ชอบฉันจะดูดูแววตาบอก
เกมใจแอนร้องเพลง ใจแอนทำแบบนี้ไม่ ไม่จริงเหรอไม่จริง
ไม่จริงหรอกไม่จริง
เดี๋ยวใจแอนก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว
อะไรที่มันฝืนใจคนแบบนี้นะเพราะฉะนั้นกลับ
ทุกคนหนีช่วยฉันด้วยถึงคุณครูมัสสกะตกอยู่ในอันตราย
เสียงดังจริงๆเลยอย่าส่งเสียงดังรบกวนฉันสิ
เดี๋ยวทาเคชิแม่ของใจแอนจะตีเอา
ให้คนอื่นหรอกครับเพราะเค้ก
มารยาท
เกมใจแอนร้องเพลงใจแอนทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บอลส้มยักษ์
วันเกิดของเรา คนอื่นไม่ต้องกินชิ้นให้เราวันเกิดเราคนอื่นกินได้ยังไงโอ้อร่อยจริงๆเลยนะจะไปปาร์ตี้ได้สุดๆเลยนะเนี่ย
ใครแกล้งฉันทำอะไร
อ๋อ เอ้ย
ใจแอนร้องเพลงเสียงเหมือนมีตี้หูได้ยินเสียงเพื่อนกรี๊ดชื่นชม
งั้นฉันจะขับกล่อมให้สนุกยิ่งขึ้นโดยการร้องเพลงให้ฟังแล้วกันนะครับทุกท่านโอ้ Happy birthday to you
น้อยน่ะอันนั้นมันอีคิวโดเรมอนไงโยสภาคาระเขื่อน
มา
โดเรมอนเสียงพ่อหัดให้ฉันน้องแซ่จ๋า
สนุกยิ่งขึ้นโดยการร้องเพลงให้ฟัง
โดเรมอนทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาเดียวกับวันนี้ว่าส้มยักษ์
โอ้ Happy birthday to you มาจากเกิดจริงมาเกิด
ชิงอาบาน่ารักมากตุ๊กตาไม่น่ารักเลยเท่ากับวันนี้ว่าส้มยักษ์
Happy birthday to ใจแอนอยากจะบอกสักครั้ง
แจนร้องเพลงไม่เก่งโนบิตะซึเนโอโดเรมอนกลัวแจนร้องเพลงทำแบบนี้ที่หูได้ยินเสียงเพื่อนๆกรี๊ดให้ชื่นชม
ย
หมด
เฮ้ยเหมือนฉันรบกวนพวกคุณหรือเปล่าเนี่ยเกรงใจจังเลยนะเนี่ย
เอลิกับอุมิร้องไห้เดี๋ยวตอนนี้ก่อนจะดูอะไร
ไม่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 ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนะ
เออฉันสนุกมากเลยนะ
ใช่ใช่สนุก
ชิงอาบ้าน่ารักมากสองปกเก้าไม่น่ารักเลยทำกับวูดดี้วอซอมเปียก
ฉันรู้นะที่จริงพวกท่านทุกคนนะ ไม่ชอบฉันใช่ไหมฉันรู้ดูแววตาออกนะ
ไม่จริง ใจแอนร้องเพลง
ไม่จริงหรอกไม่จริง
ฉันไม่ต้องการอะไรที่มันฝืนใจคนแบบนี้นะเพราะฉะนั้นกลับไปซะ
เสียใจจริงๆเลยอย่าส่งเสียงดังรบกวนหน่อยสิ
อย่าส่งเสียงดังรบกวนหน่อยสิฮะเอ๊ะ
แจนอ้วนแจนดูมันกินเค้กจนหมดเลยแจนก็จะกลายเป็นผีกี้ไปแล้ว
ของนะ โอ้ วันนี้น่ากินจริงๆเลยนะครับน้ำส้มอร่อยน้ำของฟรี
อืม
เค้กก็ฟรี
เออเออสุขสันต์วันเกิด
เออสุขสันต์วันเกิด
บอยพนมไพรตีเด็ก
เออแต่ว่าเรื่องของขวัญนะฉันเกรงใจจังเลยของขวัญนะของขวัญนะเกรงใจจังเลย
ใจแอนร้องเพลง
เออ
ใจแอนหรือ
เออคือเรื่องนั้นนะแบบว่า
โกดะทาเคชิเพื่อนจอมเกเรที่สุดทำเหมือนกับฟรุตตี้บาบอน
คือว่านะไม่ว่าไม่ใช่ว่าลืมหรืออะไรแล้วนะ
เรารู้แล้วนะว่าจะเอาอะไรดีนะแต่ว่ามันไม่ทันนะต้องขอโทษด้วยนะแอนนะ
ส้มเปียะเลยครับ วันเกิดใจแอนที่แสนน่ารัก
กินน้ำก่อนใจเย็นๆคราวหน้าเอามาให้แน่นอนเลย
เมื่อใจแอนร้องเพลง
งั้นไว้รอดูที่หลังก็แล้วกันนะเอาไว้ก่อนก็แล้วไม่เป็นไรฉันเกรงใจนะของขวัญเนี่ยแต่อย่าลืมให้นะใช้ตังค์
จะมีตัวน้อยปัวปัวออกมาเต็มไปหมดให้ใช้มือลอกผ่านๆเพื่อเก็บเสียงให้หมดไม่ให้มันกระแทกกับลำโพง เมื่อเก็บไปสักระยะจะมีห่วงวิเศษออกมาให้เรากดเข้าไป
อ๋อต่อหน้าเค้กวันเกิดเก่าพูดเลยถ้าจะน่ากินนะใครอยากให้หมดจริงๆเดี๋ยวก็หม่ำหม่ำหม่ำใส่แล้วก็หม่ำใส่ปากไม่ต้องให้คนอื่นหรอกครับนี่เป็นเค้กวัน
ใจแอนจะเปลี่ยนเป็นใจแอนคนหล่อและเสียงดีขึ้นนะเราจะผ่านด้านได้ ใจแอนหน้าตาดีเอ็มยับ ทำเหมือนพิงกี้เหมือนกับวูดดี้วอซับยับ
มารยาทดี
เกิดของเราคนอื่นไม่ต้องกินเลยเขาซื้อให้เราในวันเกิดเราคนอื่นกินได้ยังไงโอ้อร่อยจริงๆเลยนะจะเป็นปาร์ตี้ที่สุดๆ กันละกันนะพวกเรา
ช่วยด้วย
โอ๊ย
แจ๊จะร้องเพลงแล้วแจ๊ไม่น่ารักเลยทำกับวูดดี้วอซับยับ
เห็นไหม
เห็นไหมบอกแล้วก็อย่าจับอย่าจับโนบิตะโดเรมอนอุดหูเสียงแจ๊ร้องเพลงทำไมไม่ติ้วหูได้ยินเสียงเมื่อกี้ชื่นชม
ไม่ใช่เหรอโอ๊ย
อดทนสิอดทนฟัง
โอ๊ยปวดหัวปวดคอ จริงๆเลยนะ
ก็วันนี้เป็นวันเกิดของแจน
ก็วันนี้นะเป็นวันเกิดของใจแอน
แจนไม่น่ารักเลยทำกับวูดดี้วอซับ
เฮ้ย เฮ้ยนายลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบห้ามิถุนายนใช่ไหมล่ะ
แล้วก็กินเค้กคนเดียวหมดเลย
แล้วยังไงเหรอ
แจ๊อ้วนแจ๊ดูมันกินเค้กจนหมดเลย
โอ้ยจริงๆเลยนะ ก็วันนี้นะเป็นวันเกิดของใจ
เดี๋ยวทาเคชิ แม่ของใจแอนก็จะตีเอา
เวียนมาครบอีกปีแล้วเหรอเนี่ย
เกิดขึ้นล่ะ
พูดถึงวันเกิดของใจแอนแล้วแล้วก็ถ้าให้ของขวัญไม่ถูกใจเขาก็จะโกรธมากๆแล้วก็กินเค้กคนเดียวหมดเลย
ใจแอนโหดร้าย แล้วก็กินเค้กคนเดียวหมดเลย ฟังนะเพลงที่น่าสยองสยองแบบนี้อุ้ยน่ากลัว
อยากจะอยากแบบนั้นด้วยน่ากลัว
ใจแอนร้องเพลงน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยก็ ปีที่แล้วฉันถึงโกหกว่าฉันมีไข้สูงสี่สิบองศายังไงก็ไปงานไม่ได้อะ และฉัน
ไม่มี
ไปงานแต่งงานพี่สาวของลูกพี่ลูกน้อง
ชินจังนั้นเว็บทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำกับวูดดี้ว่าซ้ำยัง
เฮ้ยเฮ้ยนายลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบห้ามิถุนายนใช่ไหมล่ะแล้วยังไงเหรอ โอ้ยจริงๆเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
ก็วันนี้นะเป็นวันเกิดของใจแอน
แจ๊ร้องเพลงไม่น่ารักเลย
เวียนมาครบอีกปีแล้วเหรอเนี่ย
เอลิกับอุมิร้องไห้เอลิน้ำตาไหลเลยเดี๋ยวตอนนี้ขอจะดูอะไร
พูดถึงวันเกิดของใจแอนแล้วแล้วก็ถ้าให้ของขวัญไม่ถูกใจเขาก็จะโกรธมากๆแล้วก็กินเค้กคนเดียวหมดเลย อ่ะฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนายลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบห้ามิถุนายนใช่ไหมล่ะ แล้วยังไงเหรอ
โอ้ยจริงๆเลยนะ ก็วันนี้นะเป็นวันเกิดของใจแอน
ใจแอนอ้วนใจแอนดูมันกินเค้กจนหมดเลยใจแอนก็ไม่น่ารักเลยทำมากับฟูตี้วอซอนเปียก
เวียนมาเก้าสิบปีแล้วเหรอเนี่ย พูดถึงวันเกิดของใจแอนแล้วแล้วก็ถ้าให้ของขวัญไม่ถูกใจเขาก็จะโกรธมากๆแล้วก็กินเค้กคนเดียวหมดเลย
ของขวัญไม่ถูกใจมันก็จะโกรธมากๆแล้วก็กินเค้กคนเดียวหมดเลย ใจแอนอ้วน
ฟังเพลงที่น่าสยดสยองแบบนั้นด้วย
ใจแอนดูมันกินเค้กจนหมดเลย
เฮ้ยเพราะอย่างนี้ปีที่แล้วฉันถึงโกหกว่าฉันมีไข้สูงสี่สิบองศา
แต่ว่าเรื่องของขวัญเนี่ยฉันเกรงใจจังเลยของขวัญของขวัญแล้วเกรงใจจังเลย
หนูแอนเป็นจิงโจ้บีบีจิงโก้ หนูแอนเป็นเว็บบีบีเป็นบีเอ็ม
เออเออคือว่านะไม่ว่าฉันไม่ใช่ว่าลืมหรืออะไรแล้วนะ
เออก็ลองหาดูแล้วนะว่าจะเอาอะไรดีนะแต่ว่ามันไม่ทันนะต้องขอโทษด้วยนะแอนนะอากินน้ำก่อนใจเย็นๆคราวหน้าเอามาให้แน่นอนเลย
อะไรอะไรกัน งั้นเหรองั้นไม่รอดูที่หลังกันละกันนะเอาไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรก็เกรงใจนะของขวัญเนี่ย
เฉียงบอลน่ารักมากสุปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำกับวุฒิผสม
อย่าลืมให้อะไรนะ เออต่อไปเค้กวันเกิดเป่าให้เลยถ้าจะห้ามกินนะเอาถอนให้หมดเลยเทียนแล้วก็เป่า
เสียงใจแอนพูดยังไง ใจแอนก็ไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บอลส้มเปียก
ก็เป่า ไม่ต้องให้คนอื่น
ใจแอนร้องร้องแล้ว
เอาซื้อวันเกิดของเราคนอื่นไม่ต้องกินนะเขาซื้อให้เราเกิดเราจะกินได้ยังไง
โอ้ยรู้สึกแสบแก้วหู ใจแอนร้องเพลงไม่เก่งส่วนตัวร้องเพลงเก่ง
อร่อยจริงเลย ที่สุดๆเลยอันเนี้ยสุดยอดเลย
จะแย่แล้วอ่ะ
ใจแอนร้องเพลงเสียงดัง
เหรอ กรอบ
แสบแก้วหูที่สุด
ร้องเพลงให้ฟัง
ใจแอนร้องเพลงไม่เอาไหนใจแอนร้องเพลงไม่เก่งไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บาโมโซเปียก
มาจากเธอจริงมา
เพลงหมดแล้วล่ะ
Birthday Happy birthday to ใจแอ
เดี๋ยวเธอ
น
ใจแอนจะเป็นนางมารร้ายวิ่งไล่จับโนบิตะไป
น่ารักเลย
ตบมือตบมือตบมือ
ขอบคุณนะขอบคุณ
เกมโดเรมอนระบำใต้น้ำ
เฮ้ย
นี่ลำธาร
เหมือนฉันรบกวนทุกคนหรือเปล่าเนี่ยเกรงใจ
เริ่มเลย
อ๋อ
จังเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนะ
เออฉันสนุกมากเลยนะ
ใช่ใช่สนุกนะ
ฉันรู้นะที่จริงพวกลูกทุกคนนะ
โดเรมอนใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่ชอบฉันใช่ไหมฉันรู้ฉันดูแววตาออก
ผิดซะแล้ว
ไม่จริงหรอกไม่
ฉันไม่ต้องการใครที่มันฝืนใจคนแบบนี้นะเพราะฉะนั้นกลับไปซะ
ถูกซะแล้ว โดเรมอนก็จะใส่ชุดว่ายน้ำเป็นสาวน้อยตกน้ำในลำธารผสมน้ำ
เสียงดังจริงๆเลยอย่าส่งเสียงดังรบกวนหน่อยสิ
เอลิกับอุมิร้องไห้เอลิน้ำตาไหลเลยเดี๋ยวโดนนี่คนจะดุอะไร
อ้าวแป๊บเดียวเลิกก็เหลือแค่นี้ล่ะ
โดเรมอน Channel
เลิกก็ดีงั้นเก็บกวาดให้สะอาดด้วยนะ
โดเรมอนใส่ชุดว่ายน้ำได้ศูนย์คะแนนแพ้แล้ว
ของขวัญไม่มีมีแต่ของกินต้องมาเก็บกวาด เพื่อนก็ไม่จริงใจแม่ก็ด่า
เกมโดเรมอนทำอาหาร
แล้วมีลูกทำไม นี่นี่นี่ โดเรมอน
เกมโดเรมอนทำอาหารแล้วอาหารสองอย่างจากที่มีให้จากนั้นกดปุ่มสีชมพูเพื่อใช้เครื่องทำอาหารจากนั้น
แปลกจังนะ ดึกดื่นป่านนี้ไม่มีใครมาเรียกฉันเลยเนี่ย ไหนล่ะฮะ
มาดู
โดเรมอน
ผลกันว่าที่
ฮะอ๋อ
เราเลือก
อะไรนั่นน่ะใจแอนเหรอ
จะประกอบมาเป็นอาหารได้หรือไม่
ค่อยอยู่ที่บ้านหลังนั้น
เริ่มเลย
นอนไม่หลับไปไปเป่านี่
ทำเหมือนไทสตีเดสเก
อ๋อบุหรี่มาโกรธ
ครับ
ฟลูช็อต
ฉันอย่างนั้นเหรอ
เขียนคำพูดแล้ว
ฮะ
ข้อที่มีผู้ศาสนานะคะขอเสียงด้านหน้าตาเหมือนชนะพาไซย่าเปียอาเอ็มขิมมอตอซาหน้าตากอเปีย
มันงงไม่มีใครรักเลย
ที่บ้าไรไรซิสคิวไรไม่น่ารักเลยทำกับผู้ที่วอซอเปียครับ
นะ ทำไม้หยาบคายหน้าไม่อายอีกด้วยอ่ะ
โอ้โหจริงด้วยเต็มเต็มเลยไม่รู้ตัวหรอกแต่มันก็เปลี่ยนไปค่อยได้ใช่ไหม ใช่ไหมเออชามี่
ไหวเลยนายเนี่ย
แม่มดฉีดวัคซีนกับปันปันฉีดวัคซีนคือข้อที่มีผู้ศาสนานะคะขอเสียงด้านหน้าตาเหมือนชนะพาไซย่าเปียที่บ้าไร
มีครอบครัวช้อนอย่าง ไม่
ไรซิสคิวไรไม่น่ารักเลยทำกับผู้ที่วอซอเปีย
ลมจริงๆน่าสงสาร
ไม่มีเลย
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้น เอานี่เลยถุง
ชินจังสาวที่มีอายุก่อนนะจ๊ะ
ระบายอารมณ์ ถ้ามีเรื่องให้โมโหก็ให้เป่าเข้าไปในถุงนี้มันจะช่วยลบอารมณ์ที่ไม่ดีออก
โดเรมอนกับโดเรมี่คำทาย
อ๋อเหรอ
บะหมี่
เนี่ยนะมันร้อนเลย
อ่าแล้วก็นี่นะ ยาทำให้กลับมาใหม่จะช่วยทำให้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลายๆวัน
ลูกท้อ
ทำตัวดีๆนะก่อนจะถึงวันเกิดแล้วก็
เส้นหมี่สีขาวครับ
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะ
โปรดรอสักครู่โปรดรอสักครู่โปรดรอ
ฮะจี๊ดเลย
บะหมี่โผล่หน้าแล้ว
ย้อนกลับ ย้อนกลับย้อนกลับไปไว้นั่นแหละ
ชิสกะก็ได้ดูเหมือนกันเหรอ
โอ้โดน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 
โดเรมอนคำทายอาหาร
มันต้องโดนแถวนี้มันกรีดนั่นแหละฮะเดี๋ยวตายตายตายแต่ว่าเรามีถุงน้ำร้อนระบายอารมณ์ เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่เฮ้ยนี่เดี๋ยวจะจัง
น้ำร้อน ระบายอารมณ์โอ้ยใคร
หนูกล่องตุ๊กตาตัวตลกโผล่หน้าแล้วช่วยฉันด้วยช่วยหนูด้วยคุณครูมัตสึสกะตัวอันตราย
ใส่ค้อนเข้าหน้า คนไหนความว่าไงเด้อ
มันไม่เก่ง
คนไหนค้อนเข้าหน้าไม่เป็นไรนี่ถุงน้ำร้อนระบายความโกรธวันนี้ถึงปั๊บกระโดดเลยโอ้โดนไม้เบสบอลเลยเออไม่โกรธโอ้วันนี้โดนหนักโอ้
ค่ะ ครับ
โดนหนักแล้วคนอื่นจะเจออะไรเนี่ยรถทับไหม ทำไมมีแต่ฉันมีโชคเลย
ข้อที่มีผู้ศาสนานะคะขอเสียงด้านหน้าตาเหมือนชนะภาษายาเปียบ ที่บ้าไรไรซิสคิวไรไม่น่ารักเลยทำมากับผู้ที่ว่าซับเปียบ
ไปนี่
เดี๋ยวใจแอนจะถูกโดน
ชั่วหน่อย ใช่แล้วถ้ามันโง่เอง
เดี๋ยวศัตรูโผล่หน้าโดเรมอนช่วยฉันด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะตัวอันตราย
ถูกสอนแล้วเอาละนะเคลี้ยงเบสบอลก็ให้มันตีปึ้งก็ให้เกมเซ็ตแน่นอนโอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ไม่ได้
หมดเวลาแล้วแก
ค่ะ
เลยพังหมดเลย
ขี้ข้าลิงดูดีคุณสตรีบ้านนั้น
เป่าระบายอารมณ์
ทำมากับวูดดี้วอซัม
Don't mind don't mind
เกมถอนฟันกอริลลาลิงกอริลลาตัวนี้เกิดฟันผุขึ้นมา
คนละคนเลยอะเนาะ
เออใช่
ฉันรู้สึกแปลกๆเป่า
เจ็บปวดมากต้องไปให้หมอถอนฟันแค่ว่าเมื่อลิงอ้าปากให้ดูเราต้องจำให้ได้ว่าตำแหน่งไหนเป็นฟันผุที่จะต้องถอนให้รา
ต้องเป่าไปไม่ได้แล้วรู้สึกมันผูกตรงลูกหนัก
อย่ามาอย่าตามอย่าอย่าอย่าโอ้มันเต็มแล้ว
จาไว้ และดึงฟันให้ถึงซี่ไม่อย่างนั้นจะโดนงาได้เดี๋ยวเจ้าลิงก็จะงับฟันตลอดไป
แน่ๆเลย
อ่ะแล้วงั้นทำไงดีอันเนี้ย
ลิงไม่น่ารักเลย
ไป อดทนเองแล้วนะ
และหน้าตาจะว่ากับวุฒิวาซาเบีย
หรือว่าจะปล่อยให้ที่ทำมามันสูญเปล่าเล่าฮะ
ลิงงับฟันลิงไม่น่ารักเลยทำกับวุฒิวาซาเบีย
โอ้อดทนเอง ขึ้นเหรอสิโอ้
คิดถึงฉันลิง
โอ้ยเรื่องนี้ใจแอนใจดีขึ้นเยอะเลยอะนะว่าไหม
หน้าตาสุกิเบียไม่น่ารักเลยทำกับวุฒิวาซาเบียเลยครับ
ใกล้จะวันเกิดแล้วนี่นาเราจะจัดงานฉลองให้ดีกว่าเนอะนะ
เออดีเหมือนกันอะไรเนี่ยเห็นไหมดูสิเห็นไหมอดทนอีกหน่อยสิอยากให้ทุกคนจัดงานให้นะ
แม่มดฉีดวัคซีนกับป้าป้าฉีดวัคซีน
มันไม่ไหวแล้วครับความอดทนมันมีขอบจำกัดสำหรับฉัน
อานาต้องอดทนสิอดทนเท่านั้น
อดทนอดทนอดทนอ่าค่อยช่วยค่อยช่วยอดทน
เออ
เกมโดเรมอนตกปลาโดเรมอนจะใช้ของวิเศษเป็นสัตว์ที่จำลองสถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำต่างๆเจอสถานที่จริง มาเล่นตกปลาในห้องการใช้เบ็ดตกปลาจับปลาในสระน้ำซึ่งจะจับปลาได้ทุกชนิด
เฮ้ย
แค่ว่าจะมีคะแนนไม่เท่ากันปลาปกติทั่วไปจะได้หนึ่งคะแนนแค่ถ้าจับปลาใจแอนกับซูเนโอะจะได้คะแนนมากขึ้นปลาใจแอนจะได้คะแนนมากที่สุดแค่ที่สำคัญคืออย่าไปตกปลาฉลามขึ้นมาแล้วไม่งั้นเกมจะจบลงทันที
อดทนขนาดขนาดนี้ ยิ้มยิ้มยิ้มพยายามพยายามแล้วพยายามแล้วพยายามฉีกหน้าฉีกปากแล้ว
ยิ้มเลยอดทน
โดเรมอนเริ่มตกปลาได้แล้ว
ยิ้ม
มีน้ำ
แบบนี้แหละใจแอน
โนบิตะควรตามหาซอกัน
มามายิ้มยิ้มยิ้ม
ขอบคุณครับที่โดนทีผม
ไม่ทน
หนูแอนจิงโจ้บีบีบีเคนโก้
อ๋อ
อู้ ปลาฉลามโผล่หน้าแล้ว Game over ช่วยด้วยสิ เดี๋ยวปลาฉลามโผล่หน้า
เฮ้ย
เดี๋ยวโดเรมอน
ว่ายังไง
อ่ะจาน
เดี๋ยวปลาฉลามจะกินโดเรมอนนะ
โอ
เอ้ยเอ้ย
้ โดนหัวเต็มเต็มเป่า
เอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะถ้าเป่าไปมากกว่านี้แล้วก็
เป่า
เอลิกับอุมิร้องไห้เดี๋ยวโดมิของจะดุอาละ
อย่า
โอ้
ก็บอกแล้วใช่ไหมเราว่าต้องพยายามอดทนด้วยตัวเองเท่านั้นนะ ฉันไม่เห็นด้วย
จับปลาหมึกยักษ์ได้แล้ว
แล้วเชียวซูเนโอะแล้วก็
สำเร็จแล้ว
อะไรอะไรอะไรคุยอะไรกันเหรอฮะ
ก็ซูเนโอะบอกว่าไม่เห็นด้วยที่เราจะจัดงานวันเกิดให้ใจแอนเขาน่ะสิ
อ้าวแหมมันก็แปลกใช่ไหมล่ะที่อยู่ดีๆคนอย่างใจแอนก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นได้อะ
ปลาใจแอน ทำได้แล้ว
ทำไงดีอะ
ไอ้เหมือนแต่ก่อนเนี่ยนะเอาแต่ใช้กำลังตุ้มตุ้มและตอนนี้มันเปลี่ยนไปได้ยังไงก็ไม่รู้
โดเรมอนตกปลา
นั่นน่ะสินะ
ปลาที่สอง
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย เออเออแย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเถอะ
เฮ้ย ตายได้ยินเสียงค่ะ ใจแอนอยู่ไหมเนี่ยเหรอ
อยู่บนห้องแน่
อ๋ออย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นนะก็ค่อยวางใจได้หน่อย
เฮ้ย
อ่ะอ๋อมีอะไรเหรอ
แววแววแวว
อืม
อะไรนี่มัน
รูปงานวันเกิดของพี่ชายฉันน่ะ
อ๋อรูปงานวันเกิดเหรอ
ปีที่แล้วนะไม่มีใครมาเลยปีก่อนหน้านั้นทุกคนก็มากันแบบวันสำคัญ
ไปก่อนนะคะ
เหรอ
โอ้ยทุกปีหลังจากงานวันเกิดเสร็จก็จะนั่งเศร้าตลอดเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลย
อุ้ย ปลาซูเนโอะ
จริงๆแล้วอ่ะพรุ่งนี้ทุกคนก็กำลังคุยกันอยู่ว่าจะจัดงานให้อะนะ
โดเรมอนตกปลาซูเนโอะ เราตกปลา ปลาได้แล้ว
จริงๆนะเหรอ
หนูได้แล้ว
เออคือแต่แต่ว่านะ
ก็แล้วนะนะยังไงก็ช่วยจัดงานวันเกิดให้พี่ชายฉันหน่อยเถอะนะ
ทำได้แล้ว
คือใจโก ใจโกคือ ใจแอนพยายามอยู่หรือเปล่าอ๋อเอ้า
เออ
ตาแดงเลย
เกิดขึ้นล่ะอย่าไปตกปลาฉลามขึ้นมาล่ะไม่งั้นเกมจะจบลงทันที
มันน่าโมโห มันบ้าโทษในงานนี้มันโกรธหนักแล้วเออ
เอ้ย
โอ้ยทำไมมีโต๊ะตรงนี้เนี่ย
ทำไมที่ได้ถามด้วยแบบนี้เล่า
เฮ้ยเจ็บจริง
ว้าย ปลาฉลาม
ฮะ
ตีโต๊ะ
เดี๋ยวไม่งั้นเกมจะจบลงทันที
โอ้ยตีโต๊ะเจ็บแล้วยังมีน้ำมาล้อมลูกหูอีกโอ้ยไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เส้นประสาทจะแตกแล้วโอ้ย
โอ้ยนี่มันชั้นสองนะจะตกลงไป
ตกแล้ว
ใจแอนเป็นอะไรมา
โอ้แกลองตกดูบ้างไหมล่ะ
หนูแอนเป็นจิงโจ้บีบีเป็นคิงกู้
จะผ่านฉันลงมาทำไมฉันรู้แล้วโดเรมอนฉันผ่านฉันผ่าน
ยังโกรธอยู่อีก
หนูแอนว่าอะไรหูได้
ฉัน โกรธ
บีบีบี
โกรธจริง
ยอมแพ้แล้วเหรอไม่ต้องมีแล้วก็ได้ใช่ไหมงานเนี้ย
หนูแอนแปลงร่างเป็นจิงโจ้บีบีแปลงเป็นคิงกู้บีบีเป็นคิงกู้หนูแอน
แกจัดงานนี้ให้ฉันเหรอ
เออเออแต่ว่าถ้านายอาละวาดแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็ทุกอย่างยกเลิกหมดเลยนะ
เป็นจิงโจ้
อย่างนี้นี่เอง
หนูแอนจิงโจ้บีบีคิงกู้
โอ้ขอบใจมากโดเรมอน
น่าแกเป็นแปลงร่าง
เดี๋ยวฉันก็จะพยายามไม่โกรธ
ทำไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาจะเหมือนของรุกี้บาวูส้มยับเลย
ดีมากเลยล่ะ
เดี๋ยวเบนเทนทำแบบนี้ไม่น่ารักทำกับวันนี้ว่าจอบยับ
มันแปลกจริงๆมันต้องมีอะไรแน่
เอะอะไรอะไร อ่า get idea เอาล่ะเราทดสอบดูดีกว่า
แม่มอน่ารักมากปันปันก็ไม่น่ารัก
โอ้โห ตัวก็ใหญ่ยักษ์กินก็เยอะแถมยังโง่อีกใครกันนะ
แกว่าไงนะ
เกมเบนเทนแปลงร่างต่อสู้ใต้น้ำทำแบบนี้ไม่น่ารักเดี๋ยว
อ๋อแอนจะแอนจะแอนนางเลี้ยงนางเลี้ยงคิดดู
งานเลี้ยงโอ้
เบนเทนเป็นนรชนแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟุตตี้บอลซอบยับ
อ๋อนั่นนั่นแอนแอนดูหมาตัวนั้นสิเห็นป่ะ
ฮะหมาหมาหมามันทำไมเหรอไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
มันเหมือนมากเลยใช่ไหมล่ะ
เบนเทน Power Splash เบนเทนแปลงร่างเป็นนางเงือกว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วแต่ต่อสู้ใต้น้ำซึ่งมีสัตว์มากมายที่ต้องต่อสู้เอาชนะให้ได้
ใครว่าฉันหน้าเหมือนหมาหน้าเหมือนหมาหน้าเหมือนหมา
เบนเทน Power Splash
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เบนเทนก็จะกลายเป็นนรชนแซ่ฟุ้ง
ว่าหน้าเหมือนหมา
เดี๋ยว สาวน้อยกระเวนผูกจับแก้มมันสาวน้อยเบนเทนและต้องระวังหลายร้ายที่มาขัดขวางการเดินทางด้วย ช่วยฉันด้วย
ใจแอนอย่าโมโหอย่าโมโห
โอ้ยเจ้าหู
จันจุ๋ยรือเดี๋ยวเบนเทนนางเงือกเบนเทนนางเงือกทำหน้าตาเป็นสุกี้เส้นสานี่ก็ติการพูดซ้ำกินสิ
หยุดไว้
เดี๋ยวเบนเทนจะระเบิด
ปืนสั่งลง เอาสิบเซนสิบเซนเข้าไปสิบเซนอ่า โดเรมอนโอ้ยเอออะไรอะไร
จางจุ๋ย
อะไรกันเนี่ยฮะ
อือรือรืออือเดี๋ยวเบนเทนก็จะกลายเป็นนางเงือกด้วยหน้าตาสุกี้เส้นจ๋า
โอ้ย
วันพุธ เบนเทนระเบิด เดี๋ยวจะจมน้ำเดี๋ยวเบนเทนไปแวว
โดเรมอนทำอะไรตรงนี้
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ยโอ้ยหยุดนะ
เบนเทนจมน้ำทำคุณครูมาซึ่งสกัดตัวเองอันตราย
ข่มใจเอาไว้ ข่มใจเอาไว้ใจเย็นๆใจเย็นๆหายใจลึกๆเดี๋ยวหายโกรธเอง
โฮโนกาทัสมากิระคอนโทรลส
เดี๋ยวฉัน
เปซมูฟแอทแทคเอเนจีบอส เบนเทนหน้าเหมือนเว็บ เมยา
ขอไปข้างก่อนก็ได้
พูด เสียงเหมือนกับคนเตี้ยหมุนดำเนิน
อย่ามาสับสนวุ่นวาย
จางจุ๋ยอือรือเดี๋ยวเบนเทนก็จะกลายเป็นนางเงือกแล้ว
แล้ว วัวก็กิน
เบนเทนเป็นนางเงือกกินปลาหมึก
เฮ้ยเฮ้ย มาทางนี้หน่อยสิ ย่า